สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเชษฐวัชชัยเรื่องท่านนะครับ พบกับผมเนี่ยนะครับ เชษฐวัชชัยครับ ก็เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ติดงานครับผมช่วงนี้งานจะวุ่นนิดนึงครับผมนะฮะ เพราะว่าเปิดเทอมแล้วครับผมจะวุ่นนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็จะมา บอกมาเล่านะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลจากพุทธคุณเนาะนะครับผมใครที่ตามรายการผมคงรู้ครับผมว่าผมเองน่ะค่อนข้างจะชื่นชอบในเรื่องของพวกนี้นะครับผมวัตถุมงคลหลวงพ่อใดมีประสบการณ์ดีก็มักจะนำมาเปิด story แล้วก็แบ่งปันให้กับผู้ตามรายการอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะแค่เล่น ซื้อขายทั่วไปเหมือนที่เขาเล่นกันอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ครับผมหลักการผมเองต้องมีประสบการณ์นะครับผมเพื่อที่เราจะมาแขวนได้อย่างมั่นใจครับผมนะฮะ ก็มีสมาชิกนะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามรายการหลายๆท่านนะฮะถามผมมาครับผมว่าข้อห้ามนะครับผมในการแขวนวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ มีอะไรมั่งที่แบบหลักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ ซึ่งผมเองนะครับผมเวลาผมไปกราบครูบาอาจารย์อะไรผมก็มักจะถามนะครับครูบาอาจารย์เหมือนกันว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยนะมีข้อห้ามนะครับผมในการแขวนอะไรบ้างอะไรครับผมนะเขาจะบอกนะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นแค่ที่ผมประมวลในการที่ผมถามครูบาอาจารย์นะครับผมส่วนบางสายนะครับผมที่เราไม่รู้ก็อาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้เช่นบางสายก็ว่าห้ามใส่วัตถุมงคลของหลวงพ่อนั้นกินเหล้านะครับผมนะห้ามใส่เข้าสถานที่อาโคจรนะครับพูดมากคือพวกซ่องพวกอะไรเงี้ยห้ามใส่เข้าอะไรเงี้ยนะจะทำให้วัตถุมงคลเสื่อมหรือว่าถดถอยพุทธคุณลงไปอะไรเงี้ยครับผมนะฮะแต่ที่ผมได้ประมวลจากครูบาอาจารย์ที่ผมได้สอบถามท่านนะครับผมนะท่านได้บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ข้อห้ามหลักๆของการแขวนวัตถุมงคลนะครับผมที่ผมยึดถือเองส่วนตัวด้วยเนี่ยมีแค่ข้อเดียวนะข้อเดียวจริงๆนะครับผมถือว่าเป็นข้อห้ามหลักเลยนะครับผมในสายครูบาอาจารย์ของผมนะครับผม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมแน่นอนครับเวลาเราแขวนวัตถุมงคลเราก็ต้องมีการอาราธนาก่อนเนาะนะครับผมบอกกล่าวก่อนที่จะแขวนนะครับผมแล้วก็หลังจากที่จะถอดก็อาราธนาบอกกล่าวด้วยนะครับผมนะแน่นอนครับเราจะพกอะไรไปเงี้ยก็ต้องบอกกล่าวให้ชัดเจนนะครับผมไม่ใช่อยู่ดีใส่ไปเลยมันก็รู้สึกยังไงยังไงอยู่เนาะส่วนตัวผมเองก็จะอาราธนาด้วยไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงนะแต่มันทำแล้วสบายใจครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่ได้หลวงพ่อเลยนะว่าที่ผมถามนะครับผมหลวงพ่อแต่หลวงพ่อนั้น ว่าวัตถุมงคลท่านมีข้อห้ามอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้กับผู้ติดตามรายการได้ฟังครับผมนะฮะ องค์แรกเลยที่ผมไม่ได้เคยถามคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนวัดสังขปรีดีจังหวัดขอนแก่นครับผมนะฮะช่วงนั้นผมมีโอกาสได้ไปกราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนเนี่ยที่วัดหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับผมช่วงนั้นหลวงพ่อไฉนท่านมางานมุทิตาจิตหลวงพ่อสุพจน์นะครับผม ผมก็ได้มีโอกาสได้เรียนสอบถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับผมนะฮะผมได้ถามเลยนะวันนั้น หลวงพ่อครับ คนที่ได้สักเสือหัวขาดจากหลวงพ่อวิชิตเนี่ยนะครับผมทำไมเขาทำผิดศีลมากมายนะไม่ว่าจะเป็นปล้นฆ่าข่มขืนเนี่ยทำไมรอยสักเสือหัวขาดของหลวงพ่อวิชิตเนี่ยถึงยังคุ้มครองเขาได้อยู่ทำไมไม่เสื่อมครับผมทั้งที่เขาทำผิดศีลนะครับผม หลวงพ่อไฉนเมตตาตอบเลยครับว่า เขานับถือครูบาอาจารย์อย่างสนิทใจนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์แล้วก็บุพการีใครโอ้โหทำให้ผมได้รู้เลยว่าข้อหลักๆในการถือนะครับผมของคนที่แขวนวัตถุมงคลนะครับผมแล้วก็คนสักเนาะบางอย่างเนี่ยนะครับผมนะเขาห้ามด่าพ่อแม่นะครับผมลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับผมลบหลู่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หรือให้คำหยาบกับใครเนี่ยอันนี้เป็นข้อหลักเลยนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นการเปิดประตูทองให้กับคนที่จะทำร้ายเราทำให้ของมันเสื่อมลงชั่วคราวอะไรแบบนี้นะครับผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนได้บอกอย่างนี้นะ ดังนั้นคนที่แขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะหลักๆเนาะก็เรื่องนี้ครับผมนะระวังระวังหน่อยนะครับผมระวังระวังหน่อยนะเรื่องวาจานี่แหละนะครับผม แล้วต่อมาผมก็มีโอกาสได้เรียนสอบถามจากหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วเหมือนกันครับผมนะฮะหลวงพ่อสะอาดก็เป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะซึ่งช่วงนั้นผมได้ไปกับพี่หนึ่งเนาะได้มีโอกาสไปถามหลวงพ่อในกุฏิเลยนะครับผมค่อนข้างจะแบบเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับผมนะ ตอนนั้นหลวงพ่อกำลังจานมีดอยู่นะครับผมนะผมก็ได้เรียนถามหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสะอาดเนี่ยครับผมได้ถามว่าหลวงพ่อครับข้อห้ามในการแขวนวัตถุมงคลหรือใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างครับท่านบอกเลยนะครับว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะฮะใส่ไปได้ทุกที่ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ต้องกลัวเสื่อม แต่อย่าไปให้ควยใครท่านบอกงั้นเลยนะครับผมเหมือนกันเลยเห็นไหมตรงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนเลยคำว่าให้ควยคือให้คำหยาบครับผมนะรวมทั้งไปเรื่องของลบหลู่บุพการีนะครับผมแล้วก็ดูหมิ่นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อที่หลวงพ่อศาสตร์ได้บอกมาเหมือนกันนะครับผมวัตถุมงคลท่านเนี่ยใส่ไปทุกที่ดังนั้นแสดงว่าไม่ต้องกลัวสถานที่อโคจรนะครับผมเพราะว่าบางสายเนี่ยนะเขาจะ พูดง่ายก็คือ ห้ามเรื่องการใส่วัตถุมงคลเข้าไปในสถานที่อโคจรด้วยครับผมนะเพราะว่าการใส่เข้าไปในสถานที่อโคจรเนี่ยบางหลวงพ่อมันว่าเสื่อมนะวัตถุมงคลบางหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยคือถึงกับล้าวเลยอะไรเงี้ยกรอบล้าวเลยอะไรก็มีครับผมหรือแม้กระทั่ง ที่เป็นผงเลยผงแตกเลยเป็นตะกรุดที่พันอยู่ดีเนี่ยนะครับถึงกับคายถึงกับขี้ออกเลยเนี่ยก็มีนะครับผมนะฮะ แต่ที่ผมได้ถามหลวงพ่อสะอาดนะครับผมของท่านไม่กลัวนะแต่ก็ที่บอกครับผมเรื่องวาจาครับผมระวังระวังนะครับผมนะครับ แล้วก็ผมได้มีโอกาสถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อถนอมวัดกุฏิการามสุดยอดเจ้าตำรับตะกรุดมหาระงับอลือลั่นเหมือนกันครับผมนะฮะผมได้ถามหลวงพ่อเหมือนกันนะครับตอนนั้นได้มีโอกาสไปถามหลวงพ่อโดยตรงเลยนะครับว่า ตะกรุดหลวงพ่อเนี่ยนะฮะขี้เนี่ยเสื่อมไหมท่านบอกเลยนะไม่เสื่อมไม่เสื่อมนะครับผมและข้อห้ามที่จะแขวนตะกรุดหลวงพ่อเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับผมนะ หลวงพ่อได้บอกเลยนะวันนั้นนะครับผมนะ เวลาแขวนวัตถุมงคลของท่านแขวนตะกรุดของท่านเนี่ยนะฮะอย่าไปด่าใครว่าไอ้เย็ดแม่ห้ามเลยนะครับผมห้ามเลยด่าว่าไอ้เย็ดแม่นี่ห้ามท่านบอกมันก็ตรงกันอีกเหมือนกันนะครับตรงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะฮะหลวงพ่อสะอาดอีกเหมือนกันนะที่หลวงพ่อถนอมบอกก็คือเรื่องวาจานะฮะห้ามท่านบอกห้ามถ้าด่าเมื่อไหร่นี่หลุดเลยท่านบอกก็ห้ามเลยนะครับผมถ้าด่าไปนี่โอกาสที่จะหัวแบะมีสูงนะครับเรื่องวาจาอีกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่ผมได้มีโอกาสถามล่าสุดเลยเนี่ยสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคนี้เลยนะอีกองค์หนึ่งที่ผมนับถือมากๆเลยคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเหินสำนักสงฆ์เพชรพยาทานจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมนะฮะซึ่งตอนนั้นผมมีโอกาสได้ไปเรียนถามหลวงพ่อโดยตรงนะครับผมช่วงนั้นไปกับพี่เบิร์ตนะฮะได้ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยตรงเลยนะครับผมเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ผมจะบอกนะหลวงพ่อเหินท่านเสด็จวิชามหาแม่ธาตุใหญ่นะครับผมดินน้ำลมไฟทั้งสี่ธาตุท่านสำเร็จหมดนะครับผมแล้วก็พูดง่ายว่าวัตถุมงคลใด ที่ได้รับการตั้งธาตุจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเหินเนี่ยฮะ จะไม่มีเสื่อมนะครับผมนะจะไม่มีเสื่อมยิ่งนานไปนะยิ่งท่านแก่ภาษาไปวัตถุมงคลท่านยิ่งขลังนะครับผมนะ ผมได้มีโอกาสเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผมได้เลยถามว่าหลวงพ่อครับแล้วถ้าได้แขวนวัตถุมงคลหลวงพ่อไปสถานที่อโคจรนะครับผมนะสถานที่ที่มีของต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วัตถุมงคลหลวงพ่อจะเสื่อมไหมท่านบอก มึงรู้จักงั่งตาแดงไหมอย่างนั้นเลยยิ่งเจอพวกนั้นยิ่งคึกท่านบอกไม่ต้องกลัวนะฮะท่านบอกแล้วก็ผมก็เรียนถามต่อไปเพราะว่าผมเองก็ได้ถามครูบาอาจารย์หลายองค์มาก่อนหน้านะครับผมได้ถามว่าแล้วถ้าเราไปด่าลบหลู่พ่อแม่หรือว่าให้คำหยาบแก่ใครเนี่ยนะครับ วัตถุมงคลจะเสื่อมไหมหลวงพ่อเลยพูดมาว่า มันเป็นสิ่งที่คนดีไม่พึงกระทำนั่นจากที่ผมประมวลจากความรู้สึกผมแสดงว่าถ้าไปด่าให้คำหยาบพ่อแม่ใครหรือว่าลบหลู่ใครเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันหลุดเหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่คนดีไม่พึงกระทำนะครับผมดังนั้นที่ผมประมวลมาทั้งหมดแสดงว่าการแขวนวัตถุมงคลหลักๆเลยนะครับผมนะ ที่เขาห้ามกันนะครับเวลาแขวนวัตถุมงคลคือ ห้ามด่าพ่อแม่ใคร ลบหลู่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หรือแม้กระทั่งให้คำหยาบกับใครเนี่ยระวังเลยนะครับผมแล้วก็ผมมีเรื่องจะยกตัวอย่างให้ฟังด้วยซึ่งนี่เป็นเรื่องจริงนะครับผมเรื่องนี้ ผมได้ไปสัมภาษณ์กับ ลุงอีทโดยตรงเลยลุงอีทต้องบอกก่อนท่านเป็นนักเลงคุมซ่องสมัยก่อนนะครับผมท่านบอกนะลุงอีทเนี่ยให้เกียรติท่านนะขอเอ่ยชื่อเนาะนะครับผม ลุงอีทบอกว่าเวลาแกคุมซ่องเนี่ย ก็จะมีพวกนักเลงอะไรต่างๆนะครับผมจะมาหาเรื่องแล้วก็จะมาเล่นเด็กในซ่องเนี่ยประจำอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันมีพี่น้องอยู่คู่หนึ่งนะครับผมไอ้สองคนเนี่ยมันมีของดีนะครับผมมันแขวนพูดตรงๆคือแขวนเหรียญจักรของวัดพระบรมธาตุนะครับผมปี15บล็อกนิยมเนี่ยนะครับซึ่งเหรียญนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวไปอย่างมากเลยนะครับผม ลุงอีทก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแขวนอะไรนะครับผมแต่ตอนนั้นก็คือ ไอ้สองคนเนี้ยมาหาเรื่องในซ่องลุงอีทบอกตอนนั้นแกก็เป็นนักเลงคุมซ่องเนาะแกมีอีเหรียญเนี่ยแกบอก มันมาหือมาอือเนี่ยแกเลยเอาไม่สนใจเลยช่วงนั้นมันเถื่อนเนาะแกบอกอ่ะแกเอาอีเหรียญฟันคอมันเลยแกบอกอ่ะแกบอกฟันไปครั้งแรกเนี่ยมันเด้งเหมือนฟันยางเนี่ยครับผมเด้งออกมาเลยฟันไปที่คออีเหรียญเนี่ยใครรู้จักอีเหรียญไหมคล้ายๆมีดยาวๆที่มีด้ามครับผมแกบอกฟันไปที่คอเนี่ยนะมันเด้งเหมือนฟันยางเนี่ยแกบอกเด้งดึงออกมาเลยแล้วทีนี้ไอ้นั่นตะโกนด่าแกว่าไอ้เย็ดแม่มึงได้อะไรอย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยลุงอีทบอกว่าแกฟันอีกทีนึงโชะแกบอกคอพับเลยนะครับผมคอพับเลยแกบอกโอ้ ดังนั้นการแขวนวัตถุมงคลเนี่ยแสดงว่าผมประมวลเนาะ การให้คำหยาบใครเนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับผมซึ่งผมเคยอ่านจากข้อมูลคนที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าการให้คำหยาบเนี่ยหรือว่าลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใครเนี่ยนะครับผมเขาว่ามันเป็นการเปิดประตูทองครับผม การเปิดประตูทองก็คือทำให้วัตถุมงคลที่เราแขวนนั้นเสื่อมลงชั่วคราวไม่ใช่ว่าด่าไปแล้วเสื่อมตลอดนะคือเสื่อมลงชั่วขณะครับผมเขาบอกนะฮะทำให้ช่วงนั้นเราอาจจะพลาดได้นะครับผมดังนั้นคนที่ถือแล้วก็แขวนวัตถุมงคลสายพุทธคุณนะผมเองผมก็จะถือเหมือนกันเรื่องพวกนี้นะครับผมอย่าไปด่าใครอย่าไปให้คำหยาบใครลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใครห้ามเป็นอันขาดนะครับผมซึ่งถ้าตอนนั้นเรามีเรื่องแล้วเราไปให้คำหยาบเขาเนี่ยระวังเลยช่วงนั้นนะครับผมอย่ามีเรื่องนะเพราะถ้ามีต่อไปท่านอาจจะหัวแบะได้ต่อให้วัตถุมงคลข้างขังที่ท่านแขวนอยู่เนี่ยนะครับผมเป็นสุดยอดวัตถุมงคลขนาดไหนนะครับผมนะคุณพระจะไม่คุ้มหมดนะครับผมระวังด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นการประมวลจากความรู้ของผมนะที่ผมได้เรียนสอบถามครูบาอาจารย์ครับผมแต่ก็อยู่ที่สายด้วยนะบางสายเขาจะห้ามเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็อาจจะมีเช่นห้ามกินเหล้าห้ามใส่เข้าไปในสถานที่อาโคจรหรือว่าห้ามอะไรต่างๆก็อาจจะมีแต่หลักๆที่ผมได้ถามครูบาอาจารย์ก็คือเรื่องวาจาเนี่ยครับผมสำคัญมากนะครับผมดังนั้นคนที่แขวนวัตถุมงคลสายพุทธคุณก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมที่ผมได้นำมาฝากผู้ติดตามรายการเช่ธวัชชัยเล่าเรื่องนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ